พิธีมอบรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นมีขึ้นที่ศาลาประชาคมจังหวัดขอนแก่นในงานมหกรรมวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื่องในวันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ โดยมีการสรรหาและพิจารณาคัดเลือกต้นแบบคนดีสีแผ่นดิน เด็กและเยาวชนดีเด่น และผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชน ซึ่งในงานได้รับเกียรติจากนายเสน่ห์นนทโชติปลัดจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธีมอบรางวัล เพื่อยกย่องและเป็นกำลังใจในการทำความดีต่อไป นอกจากนั้นในงานยังมีการแสดงบนเวทีจากนักเรียนโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสองสมานสุเมโทค่ะ และมีการจัดนิทรรศการและกิจกรรมเพื่อเด็กและเยาวชนของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอีกด้วยนะคะสำหรับปีนี้จังหวัดขอนแก่นได้กำหนดดำเนินกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเยาวชนแห่งชาติในวันที่ สิบหก กันยายน โดยกำหนดใช้ชื่องานว่ามหกรรมวันเยาวชนแห่งชาติ รวมพลังเยาวชนคนขอนแก่น หัวใจสีขาวก้าวไกลสู่อาเซียนเทิดไท้องค์ราชันสำหรับวันเยาวชนแห่งชาติได้เริ่มมีขึ้นครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลังจากที่องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นปีเยาวชนสากล ดังนั้นเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่แปดค่ะด้านนายเสน่ห์นนทโชติปลัดจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าจังหวัดขอนแก่นได้ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนในการพัฒนาท้องถิ่นให้สอดคล้องกับอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กของสหประชาชาติและส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเข้ามาช่วยคิดช่วยพัฒนาท้องถิ่นและประเทศชาติตั้งแต่วัยเยาว์ประกอบกับการทำงานของเด็กและเยาวชนก็จะเป็นการฝึกฝนการทำงานให้เกิดทักษะเมื่อโตขึ้นจึงจะสามารถเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพได้ อย่างไรก็ตามเด็กและเยาวชนจำเป็นจะต้องสร้างสรรค์กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเองและชุมชนส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชนได้มีบทบาทและมีพื้นที่ในการทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเองและชุมชนอย่างต่อเนื่องเต็มศักยภาพธงชัยมนตรีถ่ายภาพสาลิสลาเทียจันทึกทีมข่าวโฮมทีวีรายงาน